นี่มีแต่บ้าน บ่มีคนเลย
ครับ ไปพี่ณเดชน์
อยู่ในบ้านน่ะ ไม่ค่อยมีคนเลย ก็คนไปไฮ่ไปนาเบิดแล้ว แต่ส่วนเดี๋ยวนี้น่ะ แบบเขาเจ้าก็จะอยู่ไฮ่อยู่นา แบบนี้นอนไฮ่นอนนา อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเงียบ
ไปนอนที่ไร่นะ
มีบ้านปลูกบ้านหลังใหญ่ แต่ว่าไม่มี
เพราะอะไรอะ มันร้อนหรือว่า
เขาไปทำนาทำเผาถ่านเนาะ สาวมุก
ไปแล้วก็แบบว่ามันอยู่นา มันก็สิสะดวกสบายกว่าเนาะ แบบว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นั่นนี่ มันก็นั่นกว่า รู้สึกว่าค่ะ 3-4 ปีขึ้นหลังนี่เนาะ ถ้าอยู่ตามในหมู่บ้านนี่ โอ้ เป็นตาย้าน
คือพี่ณเดชน์เห็นแบบรถจักรเขาเจ้ากำลัง
มันบ่มีคนอยู่เลยค่ะ
พี่ยังบ่เห็น คือเขาเจ้ากำลังเตรียม
แบบคือจั่งเฮือนลูกหั้นแหละ อยู่เฮือนก็บ้านก็หลังใหญ่ค่ะ แต่ว่าไปพากันไปอยู่นาไปเลย
ในบ้านก็ใส่กุญแจไว้
ในโป่ง
บ่เป็นไงนี่นะ แม่คือ
พ่อดูร้านขายของ
ที่เขาเจ้าบ่เห็นนะ ที่เขาเจ้าขุดออกมาเลยนะ เขาเจ้า
ในประมาณสัก
นี่เจ้าขี่รถตัดหน้ากันเลย
โดยสบายดีเด้อ FC เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel
ลงงานอยู่
เขามานั่งนี่เหรอ
ใช่ ใช่
เออ ให้เขากินส้มได้
ไปดินน้ำมูก
เที่ยง
เด้อ
พี่ก็ไม่รู้ กินยา ไม่รู้เขามียากินว่าไหม
เพิ่นบ่สบายบ่สาวมุก
ไม่สบาย พ่อเอายามาแต่ไว้ที่บ้าน
สำบายบ่ทางแม่
เป็นไข้ใช่ไหม
กระเพาะ
เราได้กินยาอะไรถามมาด้วย
กินยาแล้วบ่แม่
กินแล้ว
กินยามื้อเช้านี่
ยาอะไรอะ เอามาจากไหน
ยาเพิ่นเอามาแต่มุกนี่
อ๋อ
เป็นบ่แม่นยาดีไข้บ่แม่
อ๋อ เป็นยาที่
ยาที่เป็นไข้นี่นะ
ยาที่ไข้ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ทันกิน
ต้องกินยาไข้ด้วย ไม่มียาไข้ไหม
ซื้ออยู่หักแต่ว่าบ่กินนะ กินแล้วก็ใส่ปากแล้วก็คาย
มีอยู่ไหม มาให้พ่อดู
มีบ่ เอามา
ยาไข้อะ มีไหม ดูดิ เอามาให้พ่อดูดิ
เนาะ หรือว่าเพิ่น
บางทีมันต้องกิน
กระเพาะ
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับสมอง
เนาะ ครับ หรือว่าแต่ก่อนนี้เฮาลงมาแล้วเพิ่นสิยิ้มบ่ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นรู้สึกว่าอาการเพิ่นนี่ก็บ่ค่อยดีปานใด
ไม่ค่อยสบายด้วย
โดยสบายดี
สบายดีทางคุณพ่อเนาะ
คุณพี่มาดีทางคุณน้อยอยู่รถพุ่น
ได้เอาอันขึ้นมานั่งพื้นที่ได้บ่แม่ สบายดีเด้อทางแม่น้องสา แล้วขึ้นมานั่งพี้
ขึ้นมานั่งพี้ก็ได้แม่ แม่จะมานั่งขึ้น
นั่งพี้ค่ะ
พอดีพาเพิ่นขึ้นนั่งนำเลยติ
นี่ก็ไปนั่งเทิงก็ได้เนาะ
เป็นไข้แล้วก็บ่กินข้าวเขานี่
พอเป็นเบิ่งกันเนาะ ยา อันนี้คือแม่ไปซื้อยาดีไข้บ่นี่น่ะ
ซื้อยาดีไข้
คิตตี้ ซาร่า
ซาร่ายังอยู่นี่ ซาร่า
เอาเนี่ย ให้กินเม็ดหนึ่งนะ ให้กินเช้ากลางวันเย็น กินคู่กับยาหมอได้ ไม่เป็นไร
กินกับตัวนั้นบ่ กินกับอันยาหมอ
ใช่ ใช่ กินได้ ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวกัน ไอ้ยาหมอเนี่ยก็รักษาสมองไป แต่ยานี่ก็แก้ไข้ไป ไม่งั้นเดี๋ยวน้องมันไข้มันขึ้นสูง แล้วถ้าตรงนี้ 3 เม็ดนี้หมด ก็อันนี้ก็ใช่พาราเหมือนกัน แต่ทีนี้
แม่กินตัวนี้
ที่แม่กินเหรอ
แม่กิน
แม่
แม่ก็เป็นไข้บ่
เอาเป็นไข้ผสมเลยบ่
แม่
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แม่ไข้ได้แล้วผัดลูกไข้ต่อมัน
อ๋อ แต่มีน้ำมูกไหม พอมีน้ำมูกใช่ไหม ถ้ามีน้ำมูกก็กินได้
แม่
แต่ถ้าปวด ถ้ามีไข้ตัวร้อนอย่างเดียวก็กินพาราอย่างเดียว
น้องสาปิดมา
แต่ถ้ามีน้ำมูกด้วยก็
ปิดมาพี้อยู่
โอ้ยนะ
ปิดหน้าพี้
คนขึ้นมา ปิดมาพี้นะ
โอ้ยขึ้นมาลูก
เออ
ขึ้นมานี่ลูก ขึ้นมานั่งนี่
ถอดรองเท้าเกิบ
ขึ้นมานี่
อีละลึกตรงหน้า
สบายดีนะคะ
ขยับเข้ามาอีก ขยับเข้ามาอีก แม่ แม่ขยับ ขยับ
ย้ำมาอีกลูก
สวัสดีครับ
ย้ำมาอีก
นี่เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเดินไม่ได้นะ เมื่อก่อนเดินลำบาก นี่ดีขึ้นเยอะ แต่ไม่ค่อยพูด เขาไม่ไว้ใจใคร ไว้ใจแม่
เรื่องขนม
เออ นี่เดี๋ยวให้เอาหมากเกี้ยงให้กิน
เดี๋ยวมันกินหมากเกี้ยงเนาะ
เป็นไข้แล้วก็บ่อยากเฮาสั่ง เอาหยังให้ก็แพงหัว
หมากเกี้ยงบ่ผิด
กินได้
ปากอยู่บ่แม่
ปากอยู่
บัดนำคนอื่นนี่เพิ่นสิบ่ปากเนาะ ปากนำแม่ผู้เดียว
โดย
เอาเนี่ยอ่ะ
กินอยู่หมากเกี้ยงนะ
แกะให้
แกะให้แม่
เอานั่ง นั่งดีๆ ลูก
นั่งดี เออ
นั่งลง
เนี่ยแกะหมากเกี้ยงให้
ย้ำอีกลูก เออ ตัวเพิ่นยังห่อนคานอยู่
เป็นไข้ได้จักมื้อแล้วล่ะ
เป็นเมื่อวาน
โอ้
โอ้
ให้เรา
พารา
เดี๋ยวให้พาราให้น้องนี่กินคู่ยาหมอ แต่ของแม่เนี่ยถ้ามีน้ำมูกก็กินเนี่ยนะ อันนี้มันมียาลดน้ำมูกอยู่ในนี้ แต่พารามันไม่มียาลดน้ำมูก
โดย ยาที่คลายร้อน
แก้ไข แก้ไข
แก้ไขพารา นี่ซาร่ากับพารา
เอาบ่ทันได้จับกล้องเพิ่น
อันนี้ก็ แต่อันนี้เดคอนเจนนี่มันมียาลดน้ำมูกนะ
เดี๋ยวให้แม่กิน แม่ก็บ่สบาย
แม่กิน
แม่ก็บ่
บ่สบายเนาะ ได้ 4-5 มื้อแล้วก็ไคแน่ได้แม่นะ แม่น่ะเบาประตูแล้ว
ครับ
ยังลูก
ก็ถ้าลูกจะมายานั้นน่ะ เอามาให้เขาอย่างละ อันนี้สักสองแผงก็ได้นะ
ได้จ้ะพ่อ
ทิฟฟี่เนี่ย แล้วก็พาราสักแผงให้เขาติดบ้าน
สบายดีก่อนทีหนึ่งเด้อ
โดย สบายดี
โดย คือมึงรู้มาเกี้ยงนะแซ่บได้น่ะ
มาทาที่บ้านเราจัก
เกี้ยง เกี้ยงประเทศไทยนะ
เกี้ยงมาแต่ไกลเนาะ
มาแต่ แซ่บ มาแต่
ลองอยู่ค่ะ โอ้ กินเนาะ
แซ่บ แซ่บนะ
แซ่บ
แซ่บได้ แซ่บ ลองเบิ่ง
บ่ แบบว่าคนหลายเนาะ เพิ่นอาย
เพิ่นอายเนาะ
คนหลาย
เพิ่นอาย เพิ่นอายบ่แม่
ก็ยังบ่
ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ กินมึงดู เนี่ยหวานนะ
อ่ะ ชิมเบิ่ง ชิม อ้าย หัวอยู่
ยิ้ม
แต่เพิ่นบ่กินเนาะ
อ่ะ กิน
ลองมึงอยู่ ลองมึงอยู่
ยำเอา
กินให้เบิ่งเลย
เออ
ยำมา
ทานให้
ก็ให้พ่อเบิ่งเลย
อ่ะ กินให้พ่อเบิ่ง กินเบิ่ง แกงหัว
ไม่มีขนมเลยแกง
มาเยี่ยมหากะมามื้อนี้บ่
หากะมามื้อนี้ พาเพิ่นมาเบิ่ง
เพิ่นอยู่ไสน่ะ
อ๋อ พ่ออยู่ทางฝั่งไทย อยู่ราชบุรี อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ว่าซอยเข้ามาคือกันนี่ ซอยทางน้องสาว
อันผู้อันช่วยตอนก่อนนั่นบ่
แม่น
เป็นเงินเป็นหมื่นบาทบ่
อ๋อ
บ่แม่นบ่
บ่แม่น ซอยอันพวกกองยาแล้วก็เป็นเงินแม่ นี่ก็พาเพิ่นมาหา แล้วก็คิดว่าสิมาหาน้องมะนาวนำ แต่ว่าน้องมะนาวบ่อยู่ ไปไทย
ไปแต่วาน แต่ซืน
<laughs> ก็เลยพ้อแต่น้องสาวเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วเพิ่นได้ไปต่อยามาแล้วบ่ซั่น
ต่อมาแล้ว
โอ้
เอามา แบบนี้ยังอายนะ
ยาหมอให้กินเช้ากินเย็นใช่ไหม แต่พาราให้กิน
มาใส่กล่อง
ให้กินสามเวลาเลยนะ เช้า
ปิ้นมาใส่กล้องพี่อยู่เนาะ
กินไป
กินนะพี่ละ
เออ
โอ้ยหนา
เพราะว่ามาหลายคนแล้วเพิ่นก็เขินๆ อาย
เพิ่นเขินเนาะ แต่ก่อน
ก่อนนั้นเต็กเนาะ เฮาบ่
ย่างบ่ได้เลยแต่ก่อน อายกล้องนะพี่แต่ก่อน
โอ้ย ใช่
เป็นกล้องซั่นคืออวยปั๊บอวยปั๊บเลย แต่เดี๋ยวนี้ไคแน่เนาะ
ย่างได้แล้วบ่
ย่าง
โอ้ แต่ก่อนน่ะ
แต่ยังบ่
เบิ่งสภาพนี่คิดว่าสิบ่เป็นแบบนี้เด้ แม่น พี่ณเดชน์ เพราะว่าไปหาน่ะ เพียงแต่แบบว่าสิประคองตัวเองก็ยังทั้งยากแล้ว
ยังล้มเนาะ
แม่น สิกินข้าวใส่ปากเจ้าของนี่ก็ยังยากเลยได้
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะ
แต่เดี๋ยวนี้หัน
เยอะ เมื่อก่อนดูคลิปแรกๆ นะ แม่ต้องคอยจูงลุกขึ้น แม่น แล้วก็สั่นมือ ที่มือสั่นน้อยมาก
ตะกี้ปากเพิ่นก็สั่นเด้ เดี๋ยวนี้ก็ไคเนาะ
รู้จักกินข้าวเองแล้ว
แม่น
ใช่ไหม
อยากนอนไปจัก <laughs> มีคนมาหาอยู่บ่แม่ มีไผ
ยังบ่มีไผมา เพิ่นขายแต่ตลาดนัดแต่มื้อเช้า
โอ้ ไปตลาดนัดบ่ เดี๋ยวนี้กินข้าวกินน้ำเพิ่นกินได้เองบ่เลยบ่
กินได้เองค่ะว่า
บ่มีกระโจด
ข้าวก็ยังบ่ได้ถามเนาะ
ได้หยังกินมื้อนี้
ก็คือกับคนอื่นนี่เพิ่นสิบ่เว้า
เพิ่นบ่เว้านำเลยเนาะ
เว้าแต่กับแม่ผู้เดียว
กับแม่
อ๋อ
แต่แม่นมา
แล้วก็พ่อได้เว้า
ที่บ้านว่า
พ่อก็ยังบ่ได้เว้านำนะ
เพราะว่าทางเพิ่นสิ
บางทีเขาก็ยิ้ม บางที
เขายิ้มผู้เดียวพี่ณเดชน์ เพราะว่าทางเพิ่นนี่สิเว้าแต่กับแม่ กับพ่อนี่ก็บ่เว้าอีก
แล้วแม่รู้ได้ไงว่าเขาเป็นไข้ เขาบอกเหรอ
เป็นไข้นะ
เนี่ย
เพิ่นเป็นไข้
ตัวร้อนน่ะ
ฮ้อนเด้ เป็นไข้แล้วบ่อยากเข้า เพิ่นเป็นหวัดนะ
เป็นหวัดด้วยเหรอ
เป็นหวัด เพิ่นไอ
อ๋อ มีไอด้วยเหรอ
ไอ
ทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นว่าหลายคน
สักสองแผง
จะซอยกัน
เอายาแก้ไอไอ้นั่นนะ มาให้ขวด
แล้วที่บ้านได้กินยาไหมครับ มียากินไหม
ยานะ
ก็มียานี่
นี่ก็ต้องได้ซื้อ
ยาใคร
ยาแม่
แม่ก็กินเนี่ย
อ๋อ นี่กินอยู่อะ
เดี๋ยวมา
แม่ได้กินยังจะยากนะเม็ด
นี่ก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็เลย
เดี๋ยวให้น้องบูดามาให้ เพราะเอามาหลาย
ครับ
เพราะว่าทางพ่อเพิ่นเอามาให้เพียบเลย ก็เลย
เพราะว่า
บ่ฮู้ว่าบ่ได้ติดรถมา
ถ้าบ่ฮู้ไง จะได้รถมา นี่มี
นี่ก็ยังพอกินได้ยังมื้อ
ได้อยู่ เดี๋ยวให้น้องบูดามาให้ มีเงินมื้อเดียว ในอีกมื้อนึงเดี๋ยวค่อยมาให้
เสียงคือกันรสชาติได้บ่
เดี๋ยว อ๋อ เอาพวกเราไปเดี๋ยวเขาก็กินนะ ให้แม่เอาผักเกี้ยงให้กิน มันจะทำให้อยากปากอยากอาหารอะไรบ้าง
ผักเกี้ยงอะแซ่บ
นี่ก็แซ่บ
เกี้ยงแซ่บ
นี่ด้วย
โอ้ย น้ำที่
ญาติผมบ่
ให้เขาไปนอน
เดี๋ยวพักผ่อนเนาะ
ไปอยู่ฟัง ไปอยู่ฟังนี่บ่
เขาก็ได้
เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นเงินทางพ่อฮัก ทางพ่อนี่แหละ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ให้เงินไว้ให้ทางแม่น้องสา เพิ่นก็ไว้ซื้อหืดซื้อยาเนาะ เป็นจำนวนเงินกัน 1,000 บาท เป็นเงินเป็นกีบ 650,000 กีบเนาะ ทางสาวมุกดาก็สิได้มอบไปให้แม่เพิ่นเลยเนาะ เอาไว้ใช้ภาคส่วนที่ว่าจำเป็นเนาะ ซื้อหืดซื้อยา เพราะว่าตอนนี้ก็น้องเพิ่นก็บ่สบาย ทางแม่ก็บ่สบายเนาะ แม่ได้เป็น
ไข้แน่แล้ว
ไข้แน่แล้วบ่ เป็นได้จักมื้อแล้วแม่นะ
เป็นแต่หึงนะ หึงเติบเลย โอ้ เข้าน้ำบางหันก็
บ่ อยู่ใกล้กันนำก็เลย
แม่นๆ
ไข้ บ่หายง่าย
ติด
ติด
แม่เป็น
เพราะว่าถ้าเกิดคนหนึ่งหายแล้วก็รับอีกคนหนึ่งมาเงี้ย มันจะยุ่งกัน
มันเป็นไข้หยังครับพี่
ไข้แบบนี่แหละ ไข้อากาศนี่แหละ
อ๋อ
อากาศเปลี่ยนบ่
แม่น
เนาะ
เป็นหนึ่ง
เพราะว่ามีน้ำมูกใช่ไหม อากาศ
มันเฮ็ดให้แบบ
แพ้อากาศ
ติดกันเนาะ แม่น
แล้วอันเวลาเพิ่นไปตลาดตะลีนี่เพิ่นอันแบบซื้อเงินซื้อหยังเป็นอยู่บ่
ยังบ่ได้ซื้อหยัง
โอ้ แบบว่าแบบอยากได้อยากหยังเด้
อยากได้ก็อยากได้ซื้อแล้ว ยังซื้อบ่เป็น
โอ้
ให้เพิ่นเด้อ สมมุติเพิ่นเอาบ่ ให้เพิ่นลองเบิ่งเด้อเนาะ เพิ่นเอาอยู่ ใบหยังล่ะ ถามเพิ่นจักได้บ่
จักว่านี่ใบหยัง หันข้างเลย บ่ฮู้เลย
แต่เพิ่นยิ้มนะ
พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมอบเงินส่วนนี้ไว้ให้ทางแม่เพิ่นเลยเนาะ ไว้ใช้จ่ายภาคส่วนที่จำเป็นเนาะ เอาเด้อแม่เด้อเนาะ เป็นจำนวนเงินกัน 1,000 บาท พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเป็นกีบมา แลกกีบมาให้เลยเนาะ
ของพ่อ
ทางพ่อนี่ ทางพ่อฮักเลย โดย
ให้ทางแม่ขอบบุญขอบคุณทางพ่อเนาะ
ขอบใจเด้อพ่อเอ้ย
โอ้
บ่หาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ขอให้หาเงินก็ให้ได้หลายหลาย ใช้จ่ายเบิดหั้นแหล้ว พ่อใหญ่ก็ ขอพระเจ้าผู้ใหญ่นั้นช่วยพวกลูก ช่วยเบิดทุกอย่าง ทั้งอยู่ทั้งกิน ทั้งเงินทั้งคำเนาะ ทั้งข้าวต้มขนม ให้เพิ่นนั้นมีความสุขตลอดไป ให้มีอายุมั่นยืนมั่นยืนเด้อ
สาธุเนาะ
ความรู้ก็บ่หลายเนาะ คนบ่ได้เรียน
เดี๋ยวให้น้องไปนอนพัก
โอ้ย
ไม่สบาย
ให้น้องสาวเพิ่นไปนอนพักก่อนเนาะ
ให้เพิ่นซิมบักเกี้ยงเบิ่งเด้อ แซ่บ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวแม่เขาก็นั่นให้กินเอง
โดย
นะ
ยังอยากอาย
เออ ใช่ ใช่ คนหลายอ่ะ คนหลายก็อายอ่ะ ไปงั้นก็เราก็กลับนะ
กลับแล้วบ่
ไปก่อนเด้อแม่
กลับแล้ว
สบายดีครับ
สบายดี
เนาะ โดย
มาเยี่ยม
สบายดีเด้อ
ทางไกล ทางไกล
เนี่ยเพิ่นยิ้มเนาะ
มาฮอดพี้เนาะ
ไปถ่ายรูปนี่
พอดีจะมาหา
ตอนเอาบ่
น้องมะนาวด้วย พอดีวันนี้เขาไปต่อยาที่ฝั่งไทย
ครับ ไปเว้า
ก็เลยบอก
เอ้า แม่เดี๋ยวพี่แอนจะมองหาเลย เดี๋ยวถ่ายรูปเอา จะพ่อนั่ง มาปินมาเด้อ บอกให้น้องสาหันมาเลยเด้อแม่เด้อ
โอ้ย มาพี่ลูกหล่ะ
เจ้าอย่าๆ ในเด้อเงิน
โอ้ยนะ โอ้ย หนามา
เออ อย่าๆ ให้นั่นเงิน ยายออกได้ปะ ยายๆ ออกเงินนะ
ยายออก สิบ่
เออ เออ เยี่ยม เออ เยี่ยม เออ มา โอเค หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวมาบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ น้องสาบ่เดียวเนาะ น้องสาเดียวมาพี่
เดียวไหมนะ ตอนเดียวเพิ่งหน้ากล้องนี่
เออ อ่ะ โอเค เอ้า บัดนี้ก็สิได้กลับป่าเด้อ ทั้งแม่ทั้งน้องสาเนาะ ให้ดีให้เซาไวๆ เด้อ
ออกมาเยี่ยมมายาม ให้ดีแฮง สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
เออ กลับป่าเด้อแม่เด้อ บัดนี้เด้อ
โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็แม่สว่างสิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ แล้วก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็แม่สว่างก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเนาะ